สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้พาพี่พาน้องมางานดองมาเบิ่งงานดอง งานดองบ้านป่าเป้าพี่น้องป๊าดเจ้าบ่าวแหม่ตุ๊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 ป๊าดเจ้าบ่าวว่าแม่นดาราพี่น้อง เจ้าบ่าวมาแต่บ้านห้วยโตก แห่มาบ้านป่าเป้าพุ่นนะโอ้ยมีแต่ผู้งามๆผู้ดีไทยเลยนะปล่อยลอยไปลายป๊าดมาผู้งามเจ้าน้อยสมตัวนะโอ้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  <laughs> ปาด ขบวนขันหมากมาแต่บ้านห้วยโตกครับปาดมาหลายคักหลายแน่ อ่ะฟ้อนพี่น้องฟ้อน <laughs> นะ โอ้ขบวนยาวอันลัดพี่น้อง โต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  คุณนะม่วนคักม่วนคัก <laughs> คุณนะ เอาละสิเข้าซอยซะไหนแล้วปะเนี่ยพี่น้อง ต้องเข้าไปในซอยนี้สิเข้าได้บ่เนาะปะเนี่ย บูไปทางหน้าก่อนบูไปทางหน้าก่อน ครับครับ โอ้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ โอ้ไปได้บ่เนาะปะเนี่ยครับแคบแทบตันเด้อปะเนี่ยพี่น้อง ระวังตกลุ่มเด้อตกลุ่มเด้อ ไปได้บ่ล่ะพี่น้องค่อยนะ บุไปเรื่อยๆค่อยนะ <laughs> บุไป โอ้ยไปได้บ่พี่น้องไปได้บ่ ตกลุ่มซะเนาะ โอ้ไกลฮอดแล้วไกลฮอดแล้วไกลฮอดแล้ว
หรือเปล่านะคะในวันนี้เดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะ
ครับผมท่านผู้มีเกียรติครับ ใน
นะเจ้าบ่าวอ่ะพี่น้องเจ้าบ่าวน่ะรอบ่พี่น้องเจ้าบ่าวรอบ่ โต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  โอ้อันนี้พ่อกับแม่พี่น้องพ่อกับแม่ สุดยอดครับสุดยอดอันนี้เพื่อนเจ้าบ่าว คุณนะมีจอให้เบิ่งพร้อม3จอ4จอเพิ่นก็ สิเข้าไปบ้านเจ้าสาวแล้วบ้านป่าเป้าพี่น้องบ้านป่าเป้า โอ้ ประตูมาหลายแท้เนาะ ประตูนะ ประตูเงิน ประตูทอง
วันนี้เคลื่อนขบวนมานะครับ เอาสิ่งของอันเป็นมงคลเคลื่อนเข้ามาหาของ
นะ ประตูเงินประตูทองก็มีแต่ผู้งามๆ <laughs> พุ้นนะ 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 พุ้นนะ
มาที่มาค้ำมาคูณให้มาถามแล้ว
ตอนนี้ก็ค่อยเว้าค่อยจากันพี่น้อง พุ้นนะ ขบวนนะ กำลังถามข่าวกัน กำลังถามข่าวกันพี่น้อง ถามข่าวกัน บรรยากาศประตูเงินประตูทอง สวยงามพระราม 8
ครับท่านผู้มีเกียรติครับ ซึ่งขณะนี้